โอ้ยผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม GTA Server Star Town นะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้มาแกล้งคนใน SMD นะครับแต่ว่าจะไปแกล้งผู้เล่นและไอ้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเกรียนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังก่อนนะคือจริงๆเด็กคนนี้มันชื่อว่าอะไรรู้ไหมมันชื่อว่าดุกดิกและมันก็เป็นเด็กของมาลีสวยมากมันก็เป็นเด็กของเพื่อนผมเนี่ยแหละเพื่อนผมเนี่ยมันก็ไปหามาจากไหนไม่รู้แล้วก็จะเอามาเข้า SMD ที่ Star Town แต่ว่ามันเนี่ยกวนส้นตีนมากๆเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยเล่นเกมกับเพื่อนผมถึงเช้าเลยนะและแม่งก็กวนส้นตีนผมมากๆเลยวันนี้ผมก็เลยจะมากวนส้นตีนมันเอาให้แม่งแบบหัวร้อนเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันต้องบอกงี้ว่าผมเนี่ยไม่ได้แกล้งอะไรเดิมๆนะผมเนี่ยจะเลื้อนใส่แม่งเต็มระบบเลยแล้วก็จะกวนส้นตีนมันจนแบบให้แม่งแบบร้องอ่ะให้แม่งแบบร้องอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอหายตัวก่อน visible แล้วก็เดี๋ยวผมจะ go to มันเลขนี้ มันฟาร์มอยู่ไหนเนี่ยนานไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเผยตัวก่อนแล้วกันนะครับทุกคนปุ๊บโอเคแล้วตัวผมยังเลื้อนนะดู <laughs> ไอ้เหี้ยตัวผมโคตรเลื้อนอ่ะเอ้ยขยับแล้ว ต่อยมาทีนึง
เราต่อยไหมเนี่ย
เสียงแม่งอย่างกลัวส้นตีนอ่ะ
ต่อยทำไม
เอาไอ้เหี้ยแม่งขวางอาวุธส่วนกู เฮ้ยกูเปิดก๊อตอยู่กูเปิดก๊อตอยู่กูเปิดก๊อตอยู่
ฮัลโหลมึงต่อยกูทำไมเนี่ย
มึงเอาไงอ่ะ มึงเอาไงอ่ะ
ต่อยทำไม
มึงเอาไงอ่ะ มึงเอาไงคุยอะไรคุยอะไรไอเด็กนี่มันเก่งไงเนี่ย เด็กนี่มันเก่งไงเนี่ยเด็กนี่มันมีของกันเนี่ยเด็กนี่มันมีของกันเนี่ย เด็กนี่มันกูเกลียนเด็กจังวะดูดิกูไม่มีมันตาย กูเป็นเทพเจ้ากูเป็นเทพเจ้า เฮ้ยมันขอพูดมา
ฮัลโหลน้องเองใครเนี่ย ไอ้หนูน้องเอาพี่ไปไหน
เสียงแม่งอย่างเกรียนอ่ะคนดูผมชุบมันก่อน
ฮัลโหลเองแทงทำไมเนี่ย
คุยอะไรอ่ะเดี๋ยวกูนี่เดี๋ยวขอตัวบัตรขอตัวบัตร
ฮัลโหลมึงได้ยินไหม ไอ้กูคุยเลือน เอาของขึ้นมา
กูคือโป กูคือโป หรือมันแทงผมผมไม่ตาย
ฮัลโหลมึงตัวบั๊กปะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลไอ้หนุ่มมึงตัวบั๊กเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลมึงตัวบั๊กเนี่ย
ได้มึงแทงกูไม่หยุดเดี๋ยวผมขออนุญาตเสกมันเป็นพวกแบบ
ฮัลโหลมึงตัวบั๊กมึงปล้นได้ไง
อะไรโง่ๆหน่อยนะเป็นหมูเป็นหมู
แจ้งไปมึงจริงนะ ฮัลโหลไอ้เหี้ยมึงโปรปะเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ได้โปได้มึงกัดกูใช่ปะมึงกัดกูดูกูของหมดเลย
ฮัลโหลน้องของพี่ขึ้นมาเฮ้ยมันปล้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
กูเอามึงสุดแน่เมื่อวานแม่งกูสตีนผมเอาบูฟ้าแม่งด้วย <laughs> บูฟ้า
ฮัลโหล
ผมเอาของมันหมดเลย กูเหลือไว้มึงแค่นั้นก็ได้เดี๋ยวกูจะแกล้งดิด
ฮัลโหลน้อง
What the fuck มันไปไหนวะเดี๋ยวผมเปิดเสียงฟังมันในเทสก่อนมันอยู่กับเพื่อนผมแต่เพื่อนผมไม่อยู่
Sound resumed.
พี่ครับเมืองนี้มันมีโปรด้วยเหรอพี่ ฮัลโหลครับพี่มันมีโปรด้วยเหรอ ฮัลโหลครับพี่ครับ พี่ไรลักครับพี่ไรลัก
ครับว่าไง
มันหมอกี่คนถึงปล้นได้อะ
อะไรนะครับ
มันหมอกี่คนถึงปล้นได้พี่
ผมไม่รู้อ่ะมันต้องทำไง
เอ้ยกูเจอโปรเนาะ เฮียมันได้2 วันเจอโปรกูไปที่จังกา เฮีย
ประเทศยังกาก What the fuck ดูมันกดโทรมันหาใครอ่ะมันหาใครอ่ะโทรหาใครวะ
ฮัลโหลน้อง ว่ากูเจอโปรเฮีย มันดึงอาวุธกูไปหมดตัวเลย
괜 찮 아.
แต่เกอร์กูอ่ะ
괜찮아요. 괜찮아.
เออกูบัตรแฟชั่นมากูไปหมดตัวเลย ไอ้เหี้ยมันแทงกูไม่พูดด้วย
มึงกลัว แล้วกูเป็นหมู มึงไม่พูดแล้วหรอ
มึงไอ้เหี้ยกูไม่เล่นนะกูกลับเมืองดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลับเมืองไหน
มา 2 วันประเทศยังกากเลย ควย ไอ้เหี้ยฟาร์มทั้งวันแม่งเจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนาะ
กูเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละ
แต่ กูกลายพวกหมูป่า ควยไอ้เหี้ยโลนกับไอ้เหี้ยอ้วนมันทำอะไรกันอยู่วะไอ้เหี้ย
ไอ้โรถไก่อ้วน เฮ้ยมึงด่ากูไอ้โรถไก่ตายไอ้อ้วนเหรอ
โอ้
อะไรกูแม่งก็ผิดตลอด กูแม่งคงผิดตลอดเลยมั้ง
ตัวต่อพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยเจอโปรดึงมาต้นตัวได้เหรอวะ โวยไปที่ทางกาไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออเดี๋ยวกูลงไปห้องติดต่อก่อน
ได้มึงด่าประเทศกูเดี๋ยวผมจะไปกวนส้นตีนมันใน Discord นะครับซึ่งมันลงมาแล้วเดี๋ยวผมแชร์จอแบบหลักให้ดูมันลงมาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปคุยกับมันแล้วกันสวัสดีครับติดต่อเรื่องอะไรครับเห็นเปิด ticket มา
ฮัลโหลครับผมเจอโปรครับ
โปรแบบไหนฮะ
มันลงมาแทงพี่แล้วมันดึงเขาไปหมดตัวเลยอ่ะเป็นหมูป่าเลยไม่รู้เนี่ย
เสียงเองเหมือนเด็กเกรียนเลยอ่ะเองโกหกพี่ปะเนี่ยเซิร์ฟสตาร์ทาวมันไม่มีโปรนะ
ไม่ใช่ มีพี่มันโอ้พี่เปิดประเทศเป็นไหมเนี่ย
เอ้าก็พี่เปิดอยู่มันไม่มีโปร
มันมี
มันโปรแบบไหนมี UFO ปะ
ไม่มีมันหัวโล้นๆนะพี่
หัวโล้นๆใครวะ
เนี่ยผมเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่เองเล่นอยู่ไหนเนี่ยเซิร์ฟไหนเซิร์ฟสตาร์หรือว่าเซิร์ฟดาวทาว
ตาครับตาครับผม
เองเลขอะไรอะ
ผมเลข1679พี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ warp ไปดูไม่ มันบอกว่าไม่ on อะ1679เองเกรียนหรือเปล่าเนี่ยเองไปซื้อ whitelist ใครมาหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ซื้ออ่ะฮัลโหลพี่เป็นทำเมนูเป็นไหม
พี่ทำเมนูเป็นแต่ว่าเองอะเล่นอยู่เซิร์ฟไหนเองลองดูโลโก้ดีๆ
เป็นแบบเป็นรูปดาวพี่แบบประเทศกากา
เองด่าประเทศทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ผมพูดผิดพี่ผมพูดผิดประเทศ
มันไม่มีโปรเอาดีๆน้องไม่เองลองบอกทีว่ามันเป็นโปรยังไงเอง
ตาทาวพี่ แต่พี่มันลงมาต่อยผมใช่ไหมแล้วผมก็ถามว่าแบบเฮ้ยน้องเองต่อยทำไมอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วผมก็เลยแทงมันอ่ะ
ไม่แต่ประเด็นคือเองเลขอะไรนะ1679ใช่ไหม
มันต่อยผมไม่หยุดเลย ใช่ใช่ครับ
ไม่มีนะไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะ
ไม่มันมีแต่ผมถ่ายลงทวิต
ถ่ายลงทวิตแป๊บมึงนะ
แต่ตัวละครมันไม่โหลดมันไปเลยไม่รู้เนี่ย
ก็ปกตินะครับเนี่ยผมอยู่บนหัว1679เนี่ยเป็นคนปกติเลย
มันฮะ
เองเลือนหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหล ไม่เลือนอันนี้ประเทศกากหรือผมกากเนี่ยพี่
เอาจะมาด่าประเทศทำไมก็พี่ดูอยู่เนี่ย
ไม่ก็ผมตัวมันไม่โหลดมันไปเลยไม่รู้เนี่ย
ตัวไม่โหลดมันมีด้วยเหรอก็เองเดินไปเดินมาอยู่ใช่ปะ
เนี่ยมันเป็นผมเป็นไก่อีกอะ
เอ้าพี่เห็นเองเป็นคนนะเว้ย
มันเป็นไก่โอ้ฮัลโหลพี่ประเทศพี่โอ้พี่มีการโปงมาในประเทศพี่เนี่ย
มี
คนซื้อไปนิดมันเรียนหรือเปล่าเนี่ยพี่
มึงหรือเปล่าที่ซื้อ whitelist มาเลื้อนเนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อผมให้น้องสอบให้เฉย
อ้าวกูแบนมึงนะอ้าวอ้าว
เอามัน
อ้าว
ไม่ได้หรอ
อ้าวอ้าวแล้วแม่
ผมเห็นเขาทำกันอะพี่
แล้วของอะไรมึงหายมั้งเนี่ย
อาวุธ dagger พี่
เองชื่ออะไรนะ
ผมชื่อดูดีครับในเมือง
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เช็คให้มี dagger มีอะไรบ้างนะครับ
มี dagger พี่แล้วก็มีปืนครับปืนบวกห้า
อืม อ่า
แล้วก็มีไม้ครับ
โหมีเยอะจังอะ
ฟาร์มเติมเอาพี่เติมเอา
เติมมาเท่าไหร่เนี่ย
เติมไป40,000พี่ มันเอาไปหมดเลยเนี่ยพวกปิ้นเลยเนี่ย
บูปินก็หายเหรอ
มันเอาบัตรแฟชั่นไปหมดเลย
มันปล้นไม่ได้นะหรือว่ามันโปร
มันโป ผมบอกอยู่เนี่ย
เอ็งชื่ออะไรนะเอ็งชื่ออะไรนะเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้แป๊บนึง
โอ้ประเทศ ชื่อดูดิพี่ชื่อดูดิพี่โอ้ประเทศโคตรกากไม่มีกันโป
เดี๋ยวพี่เช็คแป๊บนึง เอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องเอ็งใจเย็น
โอ้มันเปิดมาตั้งนานแล้วมันไม่มีกันโปไว้พี่นะ
กูกำลังเช็คให้ดุกดิกนามสกุลดีเซลป่ะไอ
ใช่ครับผมใช่ครับ
DIESEL อะใช่ป่ะ
นะครับ
เอ็งยังไม่มีประวัติการตีอาวุธเลยนะไม่มีประวัติการตีบูด้วยนะ
ฮัลโหลพี่เช็คเป็นไหมเนี่ย
ก็กูเช็คอยู่เนี่ยเอ็งมาเลื้อนเหรอเนี่ยเสียเวลาพี่นะเว้ย
ครับผมถามจริง ไม่ได้เลือนไม่เลือนครับผม
อ่ะเดี๋ยวกูแบนมึงเลยจบ
โอ้ไม่อะเป็นอะไรแล้วที่ผมเติมไปอะพี่ ไม่แล้วจะแบกกูทำควยอะไรเหี้ยรถ
ก็มึงมาเกียน
ไม่ได้เกรียน
ไม่ได้เกียนอะไร
ฮัลโหลคอมกูค้างเลยเนี่ย
ก็มึงมาเกียนมันไม่มีประวัติการตีบูปิ้นเลย
โอ้ ไม่ได้เกรียนไม่เกรียนมี
มันไม่มีก็กูเช็คนี่ไง
โอ้อะ ฮัลโหลมึงตรวจเป็นไหมเนี่ย
กูตรวจอยู่นี่ไงมันไม่มีจริงๆก็ตามนั้นไม่ต้องเล่นแค่นั้นพอ
มึงมั่วละมันมีมึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้ว โอ้โหประเทศกากประเทศกากกาก
ไปออกไป
ควย
เดี๋ยวผมเปิดเสียงฟังมันในเทียนนะ
กากไอ้เหี้ยเปิดมาตั้งนานแม่งมีโปร ควยอย่าเล่นได้ไอ้เหี้ยมึงโอ้ โหคุณคิดว่า อืม เยอะคุยเช็คก็เช็คไม่เป็นไอ้เหี้ย หาเต้นหาวไอ้หีเนาะ เว้ยแล้วไอ้เหี้ยตาชวนกูมาเล่นไอ้เหี้ย ตาไปไหนก็ไม่รู้ฉันจะไม่อ่าน เว้ย
มันน่าจะทักไปหาตาแล้ว
ไอ้เหี้ยกากหากูมาเล่นเด้อ ลากูจัดเลยไปนั่งฟาร์มแม่งวันละ10 กว่าชั่วโมงเนาะ เหี้ยเว้ย
ผมบอกเลย
Disconnected.
เดี๋ยวผมเนี่ยจะปลดให้น้องมันนะครับก็แค่แกล้งน้องมันเล็กๆน้อยๆแล้วกันโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนะโอ้โหกูเอาอะไรมันมามั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมขอตัวไปปลดแบนให้มันก่อนนะครับก่อนที่มันเนี่ยจะไปโพสต์ด่าประจานอะไรอย่างนี้ในกลุ่มเพราะว่าโลก FiveM มันก็ถ้าอะไรไม่ได้ถูกใจใครหรือว่าทำอะไรผิดมันก็ไปโพสต์ด่ากันนะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ